วิญญาณของพระเจ้าเป็นวิญญาณแบบดนตรีอ่า เข้าใจวิญญาณแบบดนตรีไหมครับหมายความว่าเมื่อมีเสียงดนตรีเสียงกีตาร์เสียงคีย์บอร์ดเสียงกลองเนี่ย จิตวิญญาณมันเริ่มเคลื่อน จริงไหม ต่อให้ท่านไม่เป็นไม่เป็นคริสเตียนนะครับคนในโลกนี้แหละเวลาดนตรีขึ้นเนี่ยเป็นยังไง ฮึกเหิม ทำไมเวลาเขาทำการรบสมัยโบราณเขาต้องมีดนตรีด้วยมีกลองด้วย จนถึงทุกวันนี้นะครับก็จะมีคณะกองทหารบกดุริยางค์ทหารบกดุริยางค์ทหารเรือเข้าใจไหม เคยคิดไหมว่าเอ๊ะทำไมทหารต้องมีกองคณะดุริยางค์เลยนะครับเป็นหมวดหนึ่งเลยครับเพื่ออะไรเพื่อบรรเลงเพลงในการรบ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีตนะครับมนุษย์ในสมัยโบราณรู้นะครับว่าเวลาที่จะสร้างจิตใจวิญญาณให้ฮึกเหิมสู้ตายรบชนะศัตรูมันเกี่ยวกับดนตรี ไม่มีดนคณะทหารไหนนะครับที่ไม่มีคณะดนตรี และเขาก็คงไม่เป่าปี่งานศพนะครับทหารนั้นตายทั้งกองเนี่ยเขาตีอะไรครับจังหวะยังไงเขาตีกลองนะครับโห่ร้องเสียงดัง โอเคไหมเพราะฉะนั้นพี่น้องสังเกตดีๆว่าคริสตจักรที่ซาตานมันหลอกลวงนะครับซาตานเป็นนักนมัสการนะครับมันให้คริสตจักรในอดีตเนี่ยเงียบเสียงดนตรีกล่อมมันจะหลับ มันไม่ฮึกเหิมไปนั่งในโบสถ์แล้วตายหมดจิตวิญญาณตายหมดนะครับ เข้าใจภาพไหมครับนี่คือสิ่งที่เป็นอุบายของเขานะครับ นี่คืออุบายของเขา พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นวิญญาณแบบดนตรีนะครับ ท่านสังเกตทุกศาสนามีดนตรี เวลามีงานศพงานบุญนะครับโอ้วัดตรงนี้ดังมาก เขาดังกว่าคริสเตียนนะ เมื่อเดือนที่แล้วนะโหเขาใส่กองนะครับตีกองสดแล้วเขาใช้ลำโพงมาหือมาดังมากนะครับเป็นเวลาหลายชั่วโมงมากงานบวชอะไรเขาไม่รู้นะดังมากจนเราอยู่แถวนี้ไม่ได้ ทำไมเขาดังกว่าคริสเตียน ทำไมไม่มีพระเจ้าแต่เขาใช้ดนตรี ถูกไหมงานศพเขาก็มีมหรสพมีดนตรีมีทุกอย่างนะครับทุกศาสนานะครับ เพราะวิญญาณของมนุษย์เป็นวิญญาณแบบดนตรีเข้าใจไหม เป็นวิญญาณที่มันมีตัวโน้ตเป็นวิญญาณที่มันเคลื่อนขึ้นลงขึ้นลงเคลื่อนไหวตามจังหวะของเสียงและดนตรีนั่นหมายความว่าสิ่งที่จะควบคุมลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของมนุษย์คือดนตรี ท่านเอาอย่างอื่นควบคุมเข้าไปไม่ถึงนะครับท่านเอาคำสอนอยู่ที่สมองนะครับถูกไหมท่านฟังคำสอนคำเทศมันติดอยู่ตรงนี้ก่อนนะมันยังไม่ลงไปที่วิญญาณนะครับแต่ดนตรีเนี่ยบรรเลงเพลงด้วยเครื่องดนตรีจังหวะต่างๆเนี่ย มันทะลุหูท่านมันไม่ต้องผ่านสมองก็ได้นะครับมันเข้าไปในใจของท่านได้ และมันบังคับร่างกายท่านได้ หลายคนเวลาฟังดนตรีเท้าก็ขยับตามเห็นไหม เขาไม่ได้สั่งให้ท่านขยับเท้านะครับเขาไม่ได้สั่งให้ท่านโยกตัวนะครับแต่เพราะดนตรีเพราะดนตรีมันลึกเข้าไปถึงจิตใจจิตวิญญาณความรู้สึกอารมณ์ของมนุษย์ เพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์มาจากวิญญาณที่เป็นลักษณะแบบดนตรีที่จะต้องตอบสนองการเคลื่อนไหวแบบดนตรีเอเมน เพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์เพื่อจะนมัสการพระเจ้า พระเจ้าสร้างสรรพสิ่งเพื่อนมัสการพระเจ้า ทำไมเวลานี้นักวิทยาศาสตร์เขาเอาดนตรีไป ไปในการปลูกผักเขาก็เปิดเพลงให้ดนตรีผักก็จะเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์เพราะเขาสูถูกสร้างมาเพื่อนมัสการพระเจ้า ทุกสิ่งมีชีวิตถูกสร้างมาด้วยจิตวิญญาณวิญญาณแบบดนตรีนะครับ เอเมน ในเสฟัญญาบทที่สามข้อสิบเจ็ด พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเจ้าเป็นนักรบเห็นไหมครับพระเจ้าสำแดงว่าพระองค์เป็นนักรบหมายถึงว่าสู้รบสงครามนะครับผู้ทรงช่วยให้รอดพระองค์ทรงเปรมปรีเพราะเจ้าด้วยความยินดีและทรงสงบในความรักของพระองค์ พระองค์คือพระยาเวห์ ทรงเริงร่า และเพราะอะไรครับเจ้าด้วยการร้องเพลงเสียงดัง จะทรงเริงร่าเพราะเจ้าด้วยการร้องเพลงเสียงดัง ก็คือพระยาเวห์นั้นน่ะดีใจต่อชนชาติของพระองค์ด้วยการอะไรครับ ร้องเพลงเสียงดัง นี่คือพระเจ้าของเราร้องเพลงเสียงดังนั้นใครบอกว่าร้องเพลงเสียงดังไม่ถวายเกียรติพระเจ้าคุณคุณมาอ่านพระคัมภีร์ก่อนนะครับ พี่น้องครับวันหนึ่งท่านจะขึ้นสวรรค์ท่านจะได้ยินเสียงนมัสการเจ้ากึกก้องมากพระคัมภีร์บอกเสียงนั้นดังกึกก้องมาก แต่หูท่านไม่หนวกหรอก หูท่านไม่ระเบิดนะครับท่านมีกายใหม่ ที่ท่านจะสามารถ สมบูรณ์แบบ พระเจ้าร้องเพลงเอเมน พระเจ้าร้องเพลงแสดงว่าอะไรครับพระเจ้าเป็นนักร้องนะครับ พระองค์เป็นนักดนตรี เสียงเพลงและดนตรีทั้งหมดเกิดมาจากพระเจ้า ไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ มนุษย์ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้ามนุษย์จึงถูกสร้างจากวิญญาณลักษณะแห่งการเป็นนักดนตรีนักร้องที่มาจากพระเจ้า นั้น ความสำคัญของการนมัสการนั้นสำคัญมาก